ตอนประโยคาไว้จรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้วแล้วก็สมาทานสินแล้วก่อนจะฟังปฏิเวทาของท่านผู้เท่าก็อย่าลืมรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ พยายามคิดอยู่ว่าอะไรมันเป็นนิวรณ์นิวรณ์ห้าประการรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงกําจัดมันไปเสียหมดทรงจิตคิดไว้อยู่เสมอว่านิพานัาสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังกะหิตวาเนื่องแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอทำผ้า,ากาสาวาพัดเพื่อแจ้งเสียงพระนิพพาน สำหรับอุบาสกอุบาสิากาทั้งหลายก็ตั้งใจว่าเราปฏิบัติเพื่อผลิพานพยายามทรงอินธิบาทสี่ให้ครบถ้วนแล้วทรงจรณะสิบห้าให้ครบถ้วนอย่างนี้ไม่มีอะไรที่ใช้เขาจะใช้คําว่าไม่สําเร็จถ้าอารมณ์คนท่านทรงอย่างอย่างอย่างนี้แล้วอะไรก็ได้ทุกอย่างเป็นของไม่หนัก แล้วก็กมฐา,านส่วนใดที่ท่านคล่องอยู่ทำอยู่ก็ทำไปตามนั้นสำหรับปฏิบัตทาของท่านผู้เท่านี้ก็มาเล่าสู่คนฟังถึงว่าท่านพูดหนึ่งปฏิบัติมาแล้วเท่านั้นท่านชอบใจตรงไหนเอาตรงนั้นไปใช้หรือไม่ชอบใจเลยชอบในตะรับตรงดาด้วยคำสอนที่สอนมาแล้วตรงไหนก็ใช้ตรงนั้นให้เป็นไปตามอธัธยาศัยของท่าน วันนี้ท่านพาดหัวข้อว่าคาถาเรียกจิตคำว่าคาถาเรียกจิตไม่หนี่ไม่ใช่คาถาหนุ่มเรียกสาวสาวเรียกหนุ่มไม่ใช่อย่างนั้นเรียกจิตขั้นตนเองตามบันทึกของท่านนะท่านบันทึกยอ่อคุณจะอ่านไปว่าอิติสัมมาสัมพุทธัสสะมะมะจิตตัง ท่านกล่าวว่าพระคุณท่านได้โปรโดเมื่อเวลา20่สนาฬิกาสามสนาทีคำว่าพระคุณท่านก็นหมายถึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าท่านบอกว่าทุกเวลาทุกขณะจิตท่านทรงอยู่ในพิญญาภะสมาบัติตลอดเวลาดังนั้นการใจเอาจิตเข้าไปเห็นใครพบก,กับใครมันเป็นของไม่ยาก เหมือนกับที่เรามีอาหารอยู่ในปากอยากลืนกินอะไรไมันก็ได้ <c oughs> อพิญญาภรสมาบัตินีไม่ใช่สตังอยู่ในกระเป๋าว่าถ้าเรามีสตังในกระเป๋าเราจะใช้อะไรก็ได้บางทีสตังในกระเป๋านี่ยเราไม่มีที่อยาซื้อกินมันก็กินไม่ได้สำหรับท่านที่ทรงอยู่ในพิญญาภรสมาบัติเหมือนกับอาหารที่อยู่ในปาก เขียวไวเรียบร้อยแล้วจะกลืนมาหลก็ได้นไม่ง่ายกว่ากันอย่างนี้ถ้วบอกว่าเวลา20นาฬิกา30นาทีของคืนวันที่24กระกฎาคม2506ทั้งนี้เพราะอะไรน้อท่านกินวมายัางไงอ่านไม่เคยออก <c oughs> ท่้นบอกว่ากลางคืนที่แล้วมานี่หมายถึงว่าคืนวันที่23 เมื่อถึงเวลาเจริญพระกรรมฐา,านตอนกลางคืนจิตมันพลันทำสมาธิไม่ค่อยทรงตัวเนื่กันนอนไม่หลับแน่กันได้ผลไม่แน่นอนแถมนอนไม่หลับคือมันเนี่ยันดอกแดกดอกแดกดอกแดกมัญสายไปใสามาคุมอยู่เหมือนกันแต่มันคอยจะไหลซ้ายจะไหลขวานี่มันต้องเกี่ยวกับร่างกาย ท่านบอกว่ากลับมาวันนี้ได้พบอิทีคือผู้หญิงเป็นนั้นว่าตอนกลางวันท่านผู้หญิงเขาสาวท่านก็ขึ้นไปมากขึ้นไปถ้าไม่ขึ้นไปเปล่าท่านไปยั่วไปเยา้าโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งท่านก็ไปชวนศึกก็ดีเหมือนกันวันนี้สมัยใจมัน แต่ไม่จะเกิดสู้เขาไม่เคยได้ก็ไม่รู้แต่ไม่ถึงก็สู้ไม่ได้ใจมันเริ่มรวนอันนี้ขอท่านทั้งหลายจำไว้ให้ดีนะว่าการเจริญเพื่อกรรมฐานนะ่ะถ้าจิตยังไม่ถึงที่สุดคือยังไม่ถึงอาดาตัตผลเพียงใด <c oughs> อารมณ์สร้างของจิตยังมีอยู่แต่ว่าท่านผู้เท่าท่านบอกว่ามันสร้างก็จริงแต่ว่าจิตยึดกุศลเป็นสำคัญ แล้วก็ทรงตัวมาค่อยอยู่มันพยายามใส่ออกท่านนั้นท่นนี้แมนเวลาที่จะเล่นกรรมฐา,านในคืนที่24ท่านยิงได้มาโปรดเมตตาบอกท่านบอกว่าให้ทำให้แจ้งด้วยใช้ทุกขณะที่จิตพัานหมายถึงว่าคาถาบทบางกี่นี้ คาถาบทที่ว่าอิติสัมมาสัมพุทธสัมามาจิตตังถ้าเวลาใดที่จิตมันเกิดการพุ่งสร้างขึ้นมาให้ทิ้งคำภาวนาอย่างอื่นเสียหมดกำหนดจับอารมณ์ให้ใจเขาออกว่าคาถานี่ตามสบายสบายกำลังเขาสมาธิเจรวโตัวได้รวดเร็วจำกันให้ดีก็แล้วกันนะผมขอว่าซ้ำอีกอันหนึ่ง ว่าอิติสัมมาสัสมพุทธสสมมะม,ามาจิตตังนั่นก็อย่าย่องอาก็ฐานนี้ไปเรียกผู้หญิงไม่ได้ผู้ชายคนนะเขาไม่มาหรอกมันเรียกจิตของเราท่านบอกว่าไอ้ที่จิตมันพร่านนี่ไม่ใช่พร่านเพราะผู้หญิงเขามายั่วมันพร่านเพราะโลกทางกระเพราะมันกำเริบที่ร่างกายถ้าว่ามันมีโรคเบียดเบียน พระสาทมันก็ไม่ทรงตัวจิตมันก็พ่านได้จงอย่าสงสัยในตัวเองคิดว่าเป็นหลงไหลไฟฝันในบรรดาสติทั้งหลายเหล่านั้นเธอมายั่วมาเย้าเป็นจริยาของมนันได้คำว่ามันในทีน่นี้ทั้งกล่าวว่าจงอย่าคิดว่าพวกนั้นเขาเป็นมนันแต่ความจริงพวกนั้นเข้ามาตามหน้าที่แต่ถ้าอารมณ์ของเราไม่ดีจงคิดว่าจิตของเรานีนเราเป็นมนัน มันมีส้นดานหยาบรู้อะไรไม่ดีทำไมจไมึงไป็หลงไหลฝ่ายฝันนี่ถ้าว่าอย่างนั้นถ้าว่าอย่างนี้แล้วก็ฟังของท่านไว้นะว่าผลจะเป็นยังไงจำมาให้ดีท่าน,นบอกว่าเวลา24่สีนาฬิกาโรคมันก็กำเริบขึ้นมานั่งยันเวลาเท่าไหร่นีน่ยี่นาฬกาสาลงมือ ยี่สิบสี่นาฬิกาเจ้าโลกกระเพาะมันก็พังดันขึ้นมาจุกนุ่นเสียดนี่อาจเกือบจะให้ใจไม่ออกตอนนี้เองก็อารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าขันห้ามันเลวเลี้ยงมันแล้วทนุถนนอมมันแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างก่อนจะทำก็กินอยู่กินยาป้องกันไว้แล้วแต่มันก็ไม่ทรงตัว เวลานี่อาการเสียดอาการจุกมันแน่นขึ้นมาทั้งในอกเกือบะ้ายใจไม่ออกก็เลยตัดสินใจว่าตายใช้ได้ก็ดีเองพังไปเถอะเจ้าขันห้าที่มีความกระตัญอูไม่รู้คนคนเราปลนเปล่เจ้าเท่าไรเจ้าไม่มีความรู้สึก เราจะทําความดีเจ้ามารกวนก็ดีแล้วเชิญพังเธอก็ฉันแยกกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าขันห้ายอย่างเจ้าเราเกลียดซะยิ่งกว่าสุนัขเน่าอีกนั้นท่านบอกว่าอารมณ์ใจท่านเป็นอย่าง,งานั้นเกลียดมันจริงๆไม่ต้องการมันอีกตอนนี้ท่านันเรียกว่าพระก็มหมายถึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จ มาแล้วก็ทรงสั่งว่านี่คืนนี้เนะ่ะใจมันแย่งกันนักนะคำว่าใจมันแย่งกันก็หมายความว่าการเจริญกรรมฐานเนะ่ะเดี๋ยวจะภาวนาบทนั้นเดี๋ยวจะภาวนาบทนี้เดี๋ยวจะพิจารณาอย่างนั้นเดี๋ยวจะพิจารณาอย่างนี้ถ้าอารมณ์มันแย่งกันอย่างนี้แล้วการบรรลุมรรคผลมันจะช้า ทำให้มันทรงตัวเรียงตามลำดับการเรียงตามลำดับก็วัดกันมาตั้งแต่หนึ่ง,งจับอนาปานุสติกรมฐานคั้วกับพุทธานุสติกรมฐานหลังจากนั้นก็จิตทรงพรมิหันสีจับกายกตานุสติมรณาอนุสติอุปสมานุสติในอริยสัจ ไหว้กันมาตามลำดับให้จิตมะสทรงตัวท่านเรียวไว้ไอย่างไงนะผมขอย้อนอีกนิด <c oughs> ท่านบอกว่าท่านสั่งไหว้ทำตามลำดับเพราะจิตเรามันยุง่งองค์ภาวนาผ่านลำดับไม่เป็นเรื่องท่านบอกว่าแล้วก็เพ่งสังโยนเข้าเมื่อองค์ภาวนาผ่านลำดับมันแล้วจิตจุด ให้เพ่งสังโยชน์คือจับสังโยชน์สิบวัดดูว่าเวลาเนี่ยสังโยชน์สิบรายการเราตัดตัวไหนไปได้แล้วบ้างที่ตัดได้แล้วมันทรงตัวไหมถ้ามันไม่ทรงตัวแสดงว่าเราตัดไม่ได้จริงถ้าส่วนใดที่ทรงตัวอยู่อันนั้นได้จริงนี่จะว่าอย่างนี้นะจำไว้ให้ดีนะ ไว้สังโชน์สิบรายการแนะ่ต้องกําหนดไว้เสมอพิจารณาไว้เสมอว่าจิตอะไรเอาของเราสามารถชนะมันจุดไหนได้แล้วนั้นตัดต่อไปว่าท่านเขียนไว้ว่าเวลาเช้ามืดนี่เป็นวันวี่สี่นาฬิกาผ่านไปแล้วนี่ถ้าเป็นเลือกเวลาไหนก็ไม่ทราบเช้ามืดเวลาสามนาฬกาก็งงเงงงเงีขึ้นมาอีก เป็านั้นว่าคงจะนอนประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแต่การนอนได้วยพิญญาพระสมาบัติหรือการนอนด้วยสมาบัติหรือการนอนด้วยการทรงสมาธิใช้เวลาเพียงชั่วโมงเดียวก็ดีกว่าการนอนธรรมดาแปดชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็มีความอิ่มขึ้นมาก็ไม่รอแล้วและเรื่องล้างหน้าไม่มีมันเสียเวลานอกจากจะปวดอุจจาระประสัสสาวะนั่นถึงจะไป เื่นขึ้นมาปั๊บใจมันจับคำภาวนาพิจารณา,า,าอารมณ์ติดสังโยชน์ก็มีความรู้สึกตัวมารู้สึกว่าใจมันยังพิจารณาสังโยชน์ยังฟังโยชนอยู่นี่การนอนหลับไปด้วยกําลังของสมาธิมันเป็นอย่างนี้เวลาหลับมันก็ทํามันเองด้วยแต่เราไม่รู้สึก <c oughs> พอตื่นขึ้นมารู้สึกตัวใกล้หลับใกล้ตื่นรู้สึกอตื่นนอน้อยคือตื่นไม่เต็มตัวเครื่องหลับครื่องตื่นจิตจับพิจารณาสัญญาดีก็ทําต่อไปท่านบอกตอนนี้ดีมากตอนเช้ามืดเมรมแน่นสนิทชิดเชือ่อสังโยกคุกตัวรู้สึกว่าไม่มีจิตเกาะมันสลายหายไปเหมือนกับธุลีที่ปราศจากการแปดเปื้อนในภาชนะ ในขนาดนั้นเองก็ปรากฏว่าปรากฏว,ว่ามีฉับพรรณรังสีรัศมีอุปการพวยพุ่งมาจากภากฟ้าสว่างจ้าทั้งหกสีถ้าปรากฏว่ามีพระโรคประชมอง,องค์สมเด็จพระมหามุนีปรายกฏชัดทรงแย้มพระโอษฐน้อยๆอ,อย่างที่รัชนีบันทึกไว้นั่นถูกแล้ว พระพุทธเจ้าทรงย้มน,น้อยๆไม่เห็นในฟันไม่เหมือนพวกเราฟันสามสิบสองซี่ดีไมด่ดีหัวเราะถ้าเห็นฟันทั้งสามสิบหกซี่ก็มีคือมันดิ้งไก่กับมันอะไริ้งไก่ก็ดิ้นใหญ่มันมันผสมผสานกันเข้ามาก็ลายเป็นฟันสามสิบหกซี่ของท่านยิ้มน,น้อยๆรู้สึกว่ายิ้มๆนิดๆย้มแย้มประอดเพราะมันเลยเขาไม่ได้ยิ้มแค่ยม้มแย้มประอด แต่ไม่เห็นไหลฟันเมื่อองค์สมเด็จพระจิติมพระวิชิตธมานทรงสแสดงพระองค์ชัดสมเด็จพระทรงเสวยก็ได้มีพระพุทธดีกาวา่าสัมเกสีเธอพร้อมไปได้วยอ,อะไรมรรคทั้งสองแล้วนะอะริยมรรคทั้งสองแล้วนะอะริยมรรคทั้งสองนี่นหมายถึงอะไรนะ ท่าบอกว่าอันนี้ท่านบรนเทาบันทึกไปบอกท่านแก้สงสัยว่านี่เป็นผลของเอกับพิชีเอกับพิชีนี่ก็หมายถึงว่าพระโสดาบันมีสามขัน้นสตากัะตรงโกลังโคนละเอกพิชีระหว่างนี้เธอเป็นเอกพิชีแล้วแล้วก็กำลังเสวยผลของเอกพิชี สำหรับผลของเอกวิชีนี้จะต้องรักษาผลนี้ไปอีกสามวันท่านฟังมาตอนต้นท่านคงจะเข้าใจว่าเอกวิชีนั้นท่านผลนี้ท่านได้มากี่วันท่านบรรน,นั้นบอกภายในเจ็ดวันใช่ไหมว่าห้าวันนี้จะนี้ไปห้าทีวันเธอะห้าวันเธอจะเข้าเอกวิชีพอเข้าเอกวิชีแล้วต้องรักษาผลเอกวิชีไปอีก สามวันนับตั้งแต่นี้ไปคือวันที่25วันที่26วันที่27กรกฎาคม2506เธอจึงจะเต็มกําลังผลของเอกพิชีนี่ทรงตัวอยู่เพียงแค่สามวันเอกพิชีเป็นนั้นว่าเข้าใจกันแล้วนะเล่าสู่กันฟังอธิบายมากเสียเวลาเรื่องของท่านยาวอยู่ มนทึกว่าวันที่้5กกันดาคม2506วันนี้มีอาการประหลาดมากตอนเช้าทำเริ่มทำกรรมฐานชันข้าวเสร็จเข้าห้องจับอาร,รมณ์กรรมฐานเอาจิตเข้าอภิญญาพระสมาบัติใช้เวลาผ่านไปเพียงสิบนาที แต่ข้าพิญญาพระสมมาบัตรปั๊บก็เข้ากันเลยทรงตัวดด่งมีคนมาเคาะประตูเคาะประตูเรียกแกเคาะเบาๆเฉยแค่เคาะดังๆก็เลยต้องลุกไปต้องวางอารมณ์ทรงอารมณ์ไวเพียงแค่ปฐมฌานพอเปิดออกไปก็เปิดพบพระท่านผู้หนึ่งที่กำมีกำลังมีเรื่องมีราวฟ้องร้องกันอยู่ ก็คุยกันท่านให้ทัศนาพอสมควรท่านคุยอยู่ประมาณสามสินาทีท่านเวลากลับลากลับจะขยับเข้าห้องก็มีญาติโยมมาอีกเอาก็คุยกับท่านเป็นนว่าตอนเช้านี่รู้สึกว่ามีผลน้อยไปหน่อยเพราะแขกไม่ว่างแต่ในขณะที่คุยอยู่กับแขกจิตก็ทรงหยุดสองระยะคือ อุปจารสมา,าธิาบ้างปฐมฌานบ้างขณะใดที่แขกพูดใช่อารมณ์ปฐมฌาขนขณะใด,ดที่จยาคุยกับแขกใช่อารมณ์อุปจารสมาธิท่านบอกว่าอาศัยที่การเวลาผ่านไปทำได้น้อยขึ้นไปก็คงไม่ค่อยมีความสมบายใจนัก แต่พอแขกผ่านไปก็เริ่มทำใหม่อารมณ์ใจโปร่งใจนี่โปร่งดีมากมีอารมณ์เป็นสุขถึงแม้ว่าใครเคาจะมาคุยใครเคาจะไข่คอก็ไม่มีอารมณ์กระทบกระทั่งมันโปร่งมีสบาย,บายอารมณ์เย็นๆมีความสุขคล้ายๆกันนั่งอยู่วันนพพานในขณะนั้นเมื่อแขกไปแล้วก็เห็นองค์สมเด็จพระพิชิตมารนแล้วก็บรรดาพระราน,นั่งหลาย ที่นีพผ่านไปแล้วมากมายร้อมทั้งเทวันดาแล้วผมมากันเยอะเต็มไปหมดทั่วจักรวาลเต็มจักรวาลมอยมองไปทางไหนก็เห็นเต็มคพลบยับไม่มีจุดว่าง <c oughs> สมเด็จพระวิชิตมมานทรงตรัสว่าจงทำมีปัสนนาถ้าไว่อย่างนั้นะให้ทํามีปัสสนา ขณะนี้ทำมิปัสนนาคือจับอริยสัจพอจับอริยสัจแล้วก็มาจับสังโยชน์ก็มาเทียบกับอริยสัจแล้วก็มาตัดเอาใชอารมตัดอวิชชาคือฉันทากับราคะทำอย่างนี้มีจิตทรงตัวดีมีความสบายมีความโปรง่งแล้วก็มีเสียงบอกว่าเวลานี้เธอ มันเหลือแต่มานานุสัยเท่านั้นรู้จักไหมรู้จักมานานุใสัยเพราะว่ามานะที่เปอน,นุสัสความเมืไอตัวมานะเนะี่ยมีนิดนิดไอตัวมานะเนี่ยมันมีนิดนิด,นดหน่อยหน่อยการถือตัวถือต,ถอตนถ้าบอกเหลือแต่มานานุสัสกับอะไรอีกอย่างหนึ่งจาไม่ได้ตามบันทึกของท่านนะจะไม่ได้ดินเสียงเท่านั้นแล้วจิตโปรโสบาย ต่อมาปรากฏนิมิตเห็นคนถือมีดมาสองเล่มเขาโยนให้เราเล่มหนึ่งแล้วเขาก็าไว้เล่มหนึ่งเขาบอกว่าลุกขึ้นมาสู้กันถ้าเก่งจริงคือเชิญลุกขึ้นมาสู้กันแต่บันทึกท่านบอกว่าเราบอกเขาว่าเราไม่เอาเมื่อเขาอยากจะฟังก็ตามใจ เชิญเขาบอกเขาบอกเชิญสิคุณอยาเยาะฟันแขนฟันขาฟันคอผ่านเอาก,ก็ตามใจเวลานี้ใช่ไม่เอาไอ้คันห้านี่ขึ้นเกรดมาเต็มทีแล้วถ้าเธอต้องการช่วยสับให้มันพังเสียเดียวนี้ฉันจะได้มีความสุขพอพูดจบคนนั้นเขก็พูดว่าแล้วกันเราเสียท่าเสร็แล้วเราโดนพระละหันเล่นง,งาน,นแค่แล้วเนี่ย แั่นี้เราี่แย่จริงๆพระองค์นี้เรานึกว่าเป็นพระธรรมดาจะลองดูสักหน่อยที่แท้ก็กลายเป็นพระอรหันต์ไปเสีแล้วเลยเนี่ยเราผิดถนัดแต่อย่าลืมบ่าว่านิมิตอันนี้เนี่ยท่านท่านหลายถ้าบังเอิญไปพบเข้าจงมทราบว่าแต่ไม่ทราบเสนยด้วก็ดีแต่แม้ถึงวมาจะทราบจะรู้ก็ไม่แน่นักเวลานั้นถ้าจิตเราไม่ดีจริงๆมันก็ชักจะยุ่งๆเหมือนกัน ถ้ามีมีเก่งคนละเล่มฟันก็ฟันกันถ้าเราจะตายคนเดียวมันไมส่สมควรเราอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ที่ท่านไม่คิดอย่างนั้นเพราะเวลานั้นอารมณ์ใจท่านโปร่งเขาบอกว่าเสียท่าเสร็จแล้วเรามาเจอพระอรหันต์เขาแล้วตามบันทึกของท่านนันบอกว่าเสียงเขาว่าอย่างนั้นแต่ว่ากําลังใจเขาเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นอย่างนั้นเราไม่เคยคิดว่าเราเป็นพระอรหันต เป็นในเพียงความรู้สึกคิดนแตเพียงว่าไอ้ตัวเรานี้มันจะมีความดีสักเล็กน้อยหรือเปล่าก็หาไม่ชักสงสัยตัวเองว่าความดีที่เจริญสมถะกรรมาฐานวิปัสนากรรมาฐานบุญทานที่ทำมาแล้วทั้งหมดมันยังอยู่บ้างหรือเปล่าแล้วมีอะไรหวั่นไหวตรงนั้นไหนบ้างไหม สังเกตด,ดูใจว่าเวลาที่เขาทาท่าจะเข,ข้ามาฆ่าอารมณ์จิตมันหวั่นไหวมันเส้นาดใจมันเส้ได้ร่างกายมันหรือเปล่า่านั่งนึกว่าคนนี้นี่เขาไม่ยั่วเราดีไม่ดีเขาจะมาหลอกเราเป็นพระอรหันต์เราเชื่อไม่ได้ถ้าถ้อยคําใดไม่เป็นถ้อยคําขององค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดาจะเป็นใครก็ตามถ้ามาพูดเรายอมเชื่อไม่ได้ ดีไม่ดีจะกลายเป็นพยามาณมาแกล้งหาว่าเราเป็นพระอรหันต์แ้าเราก็จะทิ้งความดีไม่ปฏิบัติความดีต่อไปเราจะรับฟังท่านผู้เดียวคือองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศา,าสดาเท่านั้นแต่องค์สมเด็จพระพกเกวันก็มาดีบอกนี่ว่าเราจะเป็นอรหันต์ในวันนี้เป็น,นเพียงว่าจะทรงเอกวิชีไปอีกสามวันคือยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ต่อมาท่านบันทึกว่า27กรกฎาคม2506เวลาเช้าเดินทางไปนะครสวรรค์กับพระที่เขาแต่งตั้งว่าเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอย่าเขาออกชื่อเลยพรกนี้ท่านพระไมะ่พระพระพระแปะแปะไวน้นังขณะที่เดินปานทางทางไปกับท่าน ใหะตาไม่นกยดีวันนี้สือก็อ่านไม่เคยออกท่านบอกว่าอารมณ์มีความผ่องใสเป็นกรณีพิเศษนั่งรถไปรมมันโชยมาใจสบายอารมณ์ผ่องใสใครเขาจะคุยกันยังไงก็ไม่ได้สนใจแ้าเขาถามก็อ่านไม่พูดกับเขาแต่เขาไม่ถามใจก็สบายเวลานี้ใช้วิปัสสนาญาณตัดปัญญขันเป็นอารมณ์ ไม่มีความรู้สึกว่าขันห้าของเราขันห้าของเขาขันห้าของใครมันเป็นตัวเป็นตนมองแล้วมันมีสภาพเมือออากาศธาตุถ้าจะไปดูเวลาที่มันรวมตัวความรู้สึกรวมตัวเห็นมันเหมือนคล้ายๆสุนักเนา่าไม่มีความยินไม่มีเยื่อไม่มีใหญ่เพงกล่าวว่าวันนี้มีความสุขที่สุดในชีวิต ซึ่งไม่เคยมีในการก่อนมันเป็นความสุขเจือกเย็นเมีอารม์เบาจัดว่าเป็นนิราไม่ส,สุขคือสุขที่ไม่อิงอมิตรไม่อิงวัตถุไม่อิงสีสันวรรณะไม่อิงอารมณ์ใ,ใดๆทั้งหมดมันสุขเพราะจิตมนุว่างเจ้าปาธานขันเมื่อกลับมาถึงวัดเวลาสิบสามนาฬิกาเศษมาถึงแล้วก็เข้าห้อง แขกไม่มีเขาคงมาหาแล้วเขากลับไปหมดเข้าห้องเจริญสมาธิปรารบถึงจิตปรารบถึงจิตของคนว่านิมิตเมื่อคืนนี้จิตเหลือแต่มานานุสัยก็จัดว่าเป็นพระอริยะบุคคลปลานกลางคือเอกวิชีเต็มที่หรือว่านาคามีนี่สงสัยตัวเอง แต่เมื่อคืนที่แล้วมาเองคือเมื่อคืนเมื่อใหม่ๆทำไมเมื่อคืนที้ผ่านไปใหม่ๆเกิดมีกามารมณ์ขึ้นมานิดหนึ่งอารมณ์รู้สึกนิดหนึ่งแล้วก็ดับได้โดยฉับพลันเลยเกิดความสงสัยว่าเราจะได้เป็นพระอริยะเอกวิชีนแน่แเราหรือนี่สงสัยตัวเองในีความจริงเอกวิชีก็ยังมีในการมาราคะ แต่มีดนี้นิดหนึ่งท่านก็สงสัยตัวเองซิีกท่านบันทึกต่อไปว่าหรือว่าเป็นความคิดเลื่อนลอยอยากอาจจะกลายเป็นการครั่งอารมณ์ไปก็ได้ก็เป็นไปได้แต่ความจริงแล้วเมื่อพิจนารณาแล้วจิตขนาดนี้ดูเหมือนว่าจะเกลียดผู้หญิงจริงๆเห็นสภาพสตรีทั้งหมดมันสกปรกสมมมหาที่สะอาดไม่ได้ เพราะเป็นเป็นเชื้อก่อให้เกิดราคะและตัณหาเมื่อเจริญสมาธิก็เกิดอาการสงสัยในผลอยู่เวลานั้นได้พบองค์สมเด็จพระทศพลโปรดมาให้โอวาดว่าโสดาบันนั้นเป็นพู้ได้สมาธิตั้งแต่ปฐมฌานถึงฌานสี่ เมื่อจิตมั่นแล้วมีปัญญาเล็กน้อยในการพิจารณาขันยังมีความหวั่นไหวหวั่นไหวอยู่ที่จำไม่ดีนะว่าอารมณ์ของพระโสดาบันยัมีความหวั่นไหวอยู่มากท่านกล่าวท่านบอกมากกว่าความมั่นคงคือมีความหวั่นไหวมากกว่าความมั่นคงแต่ว่าสิ่งใดที่ได้แล้วไม่กลับถอยเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัย ถ้าเป็นาราว้ก็มีศีลห้าบริสุทธิ์เป็นพระก็มีศีลสองรอยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์แต่ถ้าว่ายังมีการร่วงอกุศลธรรมที่ไม่เป็นโทษอยู่มีรักมีร่วมรักมีบุตรมีโกรธแต่ไม่ดา่าหรือไม่ทำร้ายอย่างหนักหมายความแล้วก็ยังมีความต้องการความร่ำรวยในทรัพย์ ติดในทรัพย์ที่ได้มาโดยชอบทรรเป็นต้นเออท่านทั้งหลายเวลาหมดไปแล้วประเดี๋ยวแค่เศษจะหมดก็ขอ,อยุดแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้